สถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาเหลือน้ำใช้การได้ไม่ถึงครึ่งของความจุอ่างนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพที่จะได้เห็นดังต่อไปนี้เราจะเห็นสันดอนทรายและถนนมิตรภาพสายเก่าโผล่พ้นน้ำขึ้นมานี่เป็นสัญญาณชัดเจนของปัญหาภัยแล้งและจะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเฝ้าระวังและวางแผนรับมือค่ะ บริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาปรากฏเห็นเป็นถนนมิตรภาพสายเก่าที่เลิกใช้การก่อสร้างเขื่อนลำตะคองเมื่อปี 2515 แล้วก็จมอยู่ใต้น้ำในเขื่อนนะคะทอดยาวไปประมาณ 7 กิโลเมตรโดยรอบก็จะเป็นสันดอนซึ่งมักจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ถ้าระดับน้ำในเขื่อนลำตะคองน้อยกว่าร้อยละ 50 นะคะ ชาวบ้านก็จะนำสัตว์เลี้ยงมาปล่อยทิ้งไว้ให้กินหญ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติขณะที่บางคนมาหาปลาค่ะจะได้นำไปบริโภคบางส่วนก็เอาไปขายด้วยก่อนหน้านี้ถนนมิตรภาพสายเก่าก็เคยโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแบบนี้เมื่อปี 2560 นะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เจอกับสถานการณ์ภัยแล้งค่ะ นายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองบอกว่าจากการที่อ่างเก็บน้ำลำตะคองมีปริมาณน้ำเหลืออยู่ร้อยละ 42.46 โครงการก็เลยต้องบริหารจัดการน้ำด้วยการจัดรอบในการแบ่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรท้ายอ่างพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ลงไปประชาสัมพันธ์และร่วมประชุมกับผู้ใช้น้ำลุ่มน้ำลำตะคองนะคะเพื่อชี้แจงแล้วก็วางแผนใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนภาพรวมสถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาทั้ง 4 อ่างคืออ่างเก็บน้ำลำตะคองอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงอ่างเก็บน้ำมูลบนและอ่างเก็บน้ำลำแชะ เหลือน้ำใช้การได้ไม่เกินร้อยละ 50 เช่นกันนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้ขอความร่วมมือไปยังเกษตรกรวางแผนปลูกพืชทางการเกษตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำจะได้ไม่เกิดปัญหาพืชผลทางการเกษตรเสียหายจากการขาดน้ำค่ะ